Challenge ใครรอดออกมาได้ก็ได้กินก่อน ไหนมาดูซิว่าเกมนี้ใครจะอิ่มสุด บิลลี่แชลบี้กับบ๊อบบี้นี่ fighter มากค่ะ บิลลี่เนี่ยดูจากหุ่นก็รู้แล้วว่ามีแววเล่นเกมนี้แบบสู้สุดใจเพื่อเปียกๆ แต่ว่ามันจะมีอยู่แมวหนึ่งอะเล่นนอกกติกาค่ะ นี่คือ GM บาวผู้ที่มีอำนาจในการกินได้โดยที่ไม่ต้องโดดเพราะแม่กลัวเจ็บขา เนี่ยแหละเหตุผลที่ทุ่มเทกันขนาดนี้เพราะเฮนรี่เนี่ยเทไลฟ์เมดเอาไว้ค่ะ ตัวนี้เป็นสูตรที่ไลฟ์เมดเพิ่งพัฒนาออกมาเลยนะคะ เป็นเนื้อเยลลี่ base ปลาทูน่าที่พวกนางชอบกันมาก จะมีสูตรดูแลระบบทางเดินอาหาร สูตร indoor กับสูตรมัลติวิตามิน ก่อนอื่นให้ดมรางวัลสำหรับผู้ชนะก่อนว่าถ้ารอดออกมาจะได้กินเปียกแซ่บๆนักกีฬาพร้อมออกตัวแล้วฮะบัมเบิลบี้คนจีของแม่เนี่ยเขาเป็นแมวที่ไม่ชอบการแข่งขันสักเท่าไหร่ คือจะโดดก็ไม่โดด คิดแล้วคิดอีกกลัว ในขณะที่แช่บีกำลังกินแซ่บๆเนี่ยนางก็ยังสับสนกับตัวเองอยู่ว่าจะรอดผ่านรูเล็ก ๆ แบบนี้ได้อย่างไร เดี๋ยวจบนี้อาจจะต้องพาน้องไปเข้าโรงเรียนซะแล้วแหละมั้ง เปียกจะหมดเกลี้ยงจริง ๆ แล้วนะ ในที่สุดลูกชายแม่ก็รวบรวม IQ และความกล้าครั้งสุดท้ายก่อนที่จะลอดรูที่เล็กที่สุดออกมาได้ กว่าจะรอดมาได้ก็นานอยู่ติดพุง แมวอื่นก็กินไม่แบ่งเลย เอ้า เอาสิ ยังเหลือไลฟ์เมดจานสุดท้ายก็ขอกินด้วยซะหน่อย เป็นกิจกรรมที่พาลูกออกกำลังกายได้ดีมากนะคะ พาทำ challenge นี้จบด้วยเปียกไลฟ์เมดทั้ง 3 สูตรใหม่ที่ไม่เติมเกลือพร้อมพรีไบโอติกส์เสริมการทำงานของลำไส้อีกด้วยค่ะ